เฮ้ย ก็ช่วงนี้ Anime Adventure ก็รู้สึกว่าไม่ค่อยจะได้อัปเดตอะไรที่แบบดีๆเลยนะ เอาจริงๆก็อัปเดตมันก็ไม่ได้แย่หรอกนะ แต่ว่ามันไม่มีอัปเดตอนิเมะเรื่องที่ดูเลยดิแล้วเกมมันก็ค่อนข้างที่จะน่าเบื่อแล้ว ฟาร์มก็ฟาร์มนานอนิเมะที่ดูก็ไม่อัปเดตมา อัปเดตมาแต่เฟซอะไรก็ไม่รู้ไม่ได้ดู สงสัยต้องเลิกเล่นแล้วล่ะ แต่อย่างน้อยลองกดเข้าไปดูเป็นครั้งสุดท้ายหน่อยก็ดีนะ อยู่ไหนนะ ฮะ เป็นไปไม่ได้ อัปเดต Bungou Stray Dogs อย่างนั้นเหรอ ใช่แล้วครับ คุณผู้ชมครับ นี่คือความในใจของผมนะผมที่ผมเห็นตอนแรกนะครับ คือผมแม่งกำลังจะเลิกเล่นอนิเมะแอดอยู่แล้วเว้ย เพราะว่ามันไม่ได้อัปเดตอนิเมะที่ผมดูมาเลยนะครับนะ แล้วอยู่ดีๆ มันได้มาอัปเดตไอ้ Bungou Stray Dogs นะผม ซึ่งไอ้เรื่องเนี้ยทุกคนอาจจะงงว่า นี่มันเรื่องอะไรวะ ไม่เห็นจะอยู่ในสารบบอนิเมะที่รู้จักเลยนะครับนะ เพราะว่าเอาจริงๆพูดตามตรงเรื่องนี้เนี่ย มันไม่ได้ดังขนาดนั้นนะครับนะ แต่ว่าผมชอบมาก ผมค่อนข้างที่จะชอบมาก เป็นหนึ่งในอนิเมะที่ผมชอบที่สุดเลยตั้งแต่ดูมานะผมให้สำหรับส่วนตัวนะ ส่วนตัวล้วนๆนะ ผมให้เนี่ยแม่ง tier เดียวกับพวกแบบ Chainsaw Man อะไรแบบนี้เลยนะครับนะ สนุกมากนะผม แต่ว่าแค่ว่าไม่ค่อยดังเฉยๆนะมาดีใจมากที่เขาเอามาเนาะ แล้วแม่งเอามาโคตรถูกเวลาเลย <laughs> คือผมกำลังจะเลิกเล่นอยู่แล้วเว้ย ผมกำลังจะเลิกเล่นอยู่แล้วนะครับนะ แล้วแม่งก็อัปเดตมาเลยนะผม โอเค งั้นเราก็จะมาทำการสรุปอัปเดตกันนั่นเองนะผมซึ่งอัปเดตเนี้ยผมน่าจะเล่นแบบ 100% ละนะครับนะ เห็นผมพูดว่าจะเล่นจะเล่นจะเล่นไม่รู้กี่รอบแล้ว แต่ก็จริงๆก็สุดท้ายก็ไม่ได้เล่นนะผมแต่ว่ารอบนี้น่าจะได้เล่นนะ น่าเล่นเล่นนะผม เพราะว่านี่เป็นอนิเมะโปรดผมนะ ก็ไอซีซั่นใหม่ของอนิเมะเรื่องนี้มันเพิ่งจบไปพอดีนะครับผมเขาก็เลยอัปเดตมามั้ง จะเรียกว่าเกาะกระแสก็ไม่ได้นะ เพราะว่ามันไม่ดังขนาดนั้นด้วยซ้ำนะครับผมก็โอเค มานะครับนะมาทำการสรุปอัปเดตเลยผมยังไม่ได้เล่นเลยนะ ถือว่ามาลองเล่นแล้วกันนะเหมือนกับที่ทุกครั้งที่ผมชอบทำมันนั่นเองเนาะแล้วทำไมมันโหลดนานจังวะเนี่ยโหลดมาละนะผมว่าอะไรวะเนี่ย อ๋อโอเคโมเดล งงเลยนะครับนะ นี่นะครับผมเป็นอัปเดต Port Agency นะมาหรือว่าเป็นอัปเดต Bungou Stray Dogs นั่นเองนะมาเป็นอีเวนต์เนาะก็เข้าใจได้นะผมเพราะว่าด้วยความที่ว่าแนวเรื่องแบบนี้มันก็ดูจะไม่เหมาะกับการไปทำเป็นเขาเรียกว่าอะไร story อยู่แล้วนะครับผมอีกอย่างมันไม่ได้ดังขนาดนั้นเนาะก็เอาง่ายๆเดี๋ยวก่อนสรุปอัปเดตเลยนะ ผมขออธิบายเรื่องนี้นิดนึงมันจะอารมณ์สามก๊กอ่ะนะครับนะมันก็คือมันจะแบบถ้าเป็นโชเนนทั่วไปเนี่ยมันจะเป็นพระเอกสู้กับตัวร้ายในบอสแต่ละภาคใช่ไหมแต่เนี้ยคือมันจะมีกลุ่มหลายๆกลุ่มแล้วแม่งต้องเหลี่ยมสู้กันเว้ยแล้วเรื่องนี้เหลี่ยมโคตรเยอะครับนะใครที่ชอบแบบแนว ใช้หัวสมองสู้กันบวกกับพลังพิเศษเนี่ยแนะนำเลยนะมาชอบมากเรื่องนี้เนาะโอเคมาไม่เสียเวลาแล้วเรามาอ่านอัปเดตกันเลยนะมันเป็นอัปเดตเล็กๆเนาะก็จะมี อัปเดตใหม่เนาะให้ไปคุยกับดาไซนะที่ล็อบบี้เนาะ เพื่อ ข้อมูลเนาะมีตัวใหม่มานะครับผมแล้วก็ตามธรรมเนียมช่วงนี้นะที่เขาจะให้พวกตัวละครใหม่เนี่ยมันจะมี boost drop rate กับ boost damage นะในอีเวนต์นั้นๆเนาะซึ่งก็ค่อนข้างจะดีนะมา unit mechanic เพิ่มทุกอัปเดตนะครับนะไออันเนี้ยมาทุกรอบนะผมฉะนั้นก็ไม่ต้องสนใจนะผม bug fix ก็ไม่ต้องสนใจ balance change ก็ไม่ต้องสนใจแล้วก็ไม่มีแล้วนะครับนะก็โอเคมาเริ่มกันเลยแล้วกันนะครับผมอ้าวนี่ไงหันมาเจอเลยนี่ครับดาไซอยู่ข้างๆมูซันเลยนั่นเองน้องก็ไหนลองกดลงไปซิไหนดูดิเป็นอีเวนต์แบบไหน อันนี้ Supernatural Book คืออะไรอะซื้ออันละ15เพชรนะครับนะทำไมมันได้เยอะอย่างนี้วะเนี่ย ทำไมมันได้เยอะอย่างเงี้ย ก็คือผมกดซื้อ อ๋อไม่ตกใจผมนึกว่าซื้อกดแบบกด buy ทีเดียวเราได้250อันเลยไม่ใช่นะครับนะกด buy ก็ได้ทีละอันนะผมตกใจหมดนะครับนะไออันนี้เนี่ยน่าจะเป็นของ EVO ปะ น่าจะเป็น สมุดนะผมสมุด ของ จำไม่ได้แล้วนะครับผมเพราะว่าอนิเมะเรื่องนี้ด้วยความที่มันไม่ค่อยดังนะก็กว่าจะออกมาแต่ละภาคมันก็นานอยู่พอสมควรนะนะผมสมุดของสักคนนึงอ่ะมันเป็นสมุดของตอน flashback อ่ะแล้วมันจำไม่ได้แล้วโอเคมาน้องพอร์ตเอเจนซี่พอต้องลองซื้อมาสักอันหนึ่งนะครับผมอ๋อนี่ไงมีผู้อยู่ข้างล่าง เอา Supernatural Book ที่สามารถซื้อได้ตรงนี้เนี่ยนะครับนะสามารถ เอาไปแลกเป็น Exclusive Item หรือว่าไอเทมพิเศษได้นั่นเองนะครับนะไอเทม Limited ได้เนาะก็ แลกไหนอ่ะ มันแลกตรงไหนวะ ฮะ ถามจริงฮัลโหลเอาไปแลกไหนครับเนี่ย <laughs> นี่ไม่รู้นะครับนะ แต่ก็เอาเป็นว่านั่นแหละนะครับผม แลกไหนวะช่างมันนะครับนะก็ ถ้าแค่มา เล่นแค่นี้มันก็ดูจะไม่มีอะไรใช่ไหมเราจะลองมาลง portal กันสักรอบแล้วกันเรามาดูว่ามันจะยากสักขนาดไหนเชียวนะก็เปิดมาเป็น tier 0นะครับผมน่าจะง่ายนะครับนะน่าจะง่ายนะนะผมแต่ว่าผมก็ไม่ได้เล่นเกมนี้นานเหมือนกันนะครับนะ เป็น buff ความมืดนะครับผมก็ต้องเอาตัวพาความมืดไปนั่นเองนะซึ่งตัวความมืดเนี่ยผมมีตัวไหนเก่งสุดวะ กิฟฟิต <laughs> มีกิฟฟิตครับเก่งสุดนะครับนะแต่กิฟฟิตมันจะทำอะไรได้เหรอวะ กิฟฟิตมันต้องรอ late game มาดิ เอาไปเอาไปเอาไปนะครับนะเอากิฟฟิตไปนะผมพ่อออกไปก่อนนะครับนะไอฮอนะผมเอามาเก็บเวลเฉยไม่มีอะไรหรอกนะผมอ๋อไม่ใช่เก็บเวลไอ้นี่อีเวนต์ summer นะครับนะ เอาอันนี้มากิฟฟิตมากิฟฟิตอยู่ไหนวะ นี่กิฟฟิตนะผมโอเคมานะครับมาแล้วก็ลองไปโซโล่เลยสักรอบนั่นเองนะครับผมไปกันเลยนะครับนะจะมาดูแบบกันด้วยเนาะว่าแบบอุ้ย อ๋อ แม่งขี้เกียจทำ map <laughs> อ๋อโอเคไม่ขี้เกียจทำ map นะครับนะก็เข้าใจได้นะครับนะเพราะว่า เรื่องนี้มันจะไม่มีสถานที่ที่แบบเป็น iconic จริงๆนะแต่ก็แอบเสียดายเหมือนกันนะนะครับผมแต่ก็เข้าใจได้มันไม่มีสถานที่ iconic นะมันสำหรับเรื่องนี้เนาะ ก็อย่างว่านะผมว่ามันไม่ใช่แนวโชเนนจ๋าๆนะมันเป็นแนว หลายๆฝั่งสู้กันนะผมแล้วก็มีการใช้เหลี่ยมนะครับนะแล้วก็สู้กันตรงๆด้วยก็มีนะครับผม ก็โอเคมานะโอเคมาโหลดเสร็จแล้วนะผมก็มี Reward Boost Secret Portal Raid อะไรพวกนี้ก็เรายังไม่มีตัวใหม่นะครับนะฉะนั้นเรายังทำอะไรไม่ได้นั่นเองนะครับผมเลือดเท่าไหร่อ่ะ 1,800 โอเคชิวๆไปนะครับนะซึ่งก็ ตอนนี้กำลังคิดอยู่ว่า มันจะมีถึง tier อะไร tier 5เหมือนตอน Chainsaw Man ป่ะหรือว่าจะมีแบบถึง tier 10 11อะไรอย่างนี้เลยนะครับนะเหมือนอีเวนต์ summer เนาะอันนี้ก็ไม่ทราบเหมือนกันนะมาว่าเราวางป่าเอไปก่อนแล้วกันน่าจะสังเกตว่าป่าเอนี่แม่งกี่ patch แล้ว <laughs> กี่ patch แล้วนะครับนะเพราะว่าผมก็อย่างที่บอกไปว่าช่วงนี้ก็ไม่ได้เล่นแล้วนะผมก็เลิกไปแล้วประมาณ patch หนึ่งแล้วนะผมก็คือผมแค่ไออัปเดต feed อะผมแค่มาทำสรุปอัปเดตแต่ถามว่าเล่นไหมผมไม่ได้เล่นผมไม่ได้เข้าเลยนั่นแม่งไม่น่าสนใจนะสำหรับผมเพราะผมไม่ได้ดู feed เนี่ยแล้วมันก็เลยไม่ได้เล่นเนาะ ตัวมันก็จะเก่าๆนิดนึงนะครับน่าจะสังเกตได้ว่ายังใช้เป็นเอสคานออยู่เลยนะครับผม สถานมันเล่นได้มันเล่นได้นะ มันเล่นได้นะไม่ใช่มันเล่นไม่ได้นะผมแต่แค่ว่ามันมีตัวที่ดีกว่าแค่นั้นนะครับนะ ผมไม่ได้เป็นพวกที่แบบ AI จะเอา meta ไงนะผมคิดว่าผมไม่จำเป็นต้อง meta ทุก patch นะไปเอาหาตัวที่แบบดีจริงๆมาแล้วก็เล่นแบบยาวๆเลยดีกว่านะ โอเคมาเนาะผม ตอนนี้ก็เอาจริงคือมันค่อนข้างจะง่ายนะเราก็ทำการ skip ไปตอนเจอบอสเลยแล้วกันนะครับผม อ้าวจบแล้ว จบง่ายดีนะครับนะ อ๋อ Supernatural Book นี่คือเราไอ้นี่เอาก็ได้นะเนาะเราสามารถ เล่นให้ผ่านแล้วก็ได้ไปด้วยนะเนาะไม่ต้องใช้เพชรอย่างเดียวเนาะ ซึ่งก็ เมื่อกี้ผมมันง่ายไงผมก็เลยประมาทครับผมก็เปิด AFK เอาไว้แล้วก็ไปเข้าห้องน้ำนะกลับมาอีกทีอ้าว จบแล้วอ่ะหน้าบอสไม่ได้เห็นเลย ยังไม่ได้เห็นหน้าบอสเลย เดี๋ยวดู portal ต่อไปดิ นะครับนะ ยังไม่เห็นหน้าบอสเลยอ่ะเสียดายนะครับนะเอาเป็นว่าเอ้ย difficulty นี่มัน ฮะ เดี๋ยวนะ อันนี้มันน้อยไปปะ คือผมขึ้นจาก tier 0เป็น1ใช่ไหม tier 0มัน difficulty 1.1.0 เลยอันนี้คือเพิ่มขึ้นมาแค่ 0.1 เลยนะแต่ว่าให้ reward หรือรางวัลเพิ่มเป็น2เท่าเลยนะครับนะ เฮ้ยเอาเรื่องจัดนะครับผมแต่ตอนนี้ผมก็ยังงงอยู่นะว่าเอาไปแลกที่ไหนนะผม <laughs> ยังไม่รู้นะเพราะว่าเรากลับล็อบบี้กันก่อนแล้วกันนะครับผม อีหยังวะแล้วสรุปบอสเป็นตัวอะไรวะก็ไม่รู้อะถ้าให้เดาอาจจะเป็นพวกอะไรชูยะอะไรเงี้ยแล้วมาพวกตัวละครหลักในเรื่องทั้งหลายนะครับนะก็โอเคหลักๆอัปเดตนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับผม มันน่าจะมันต้องมีดิมันต้องมีที่แรกดิวะ ผมน่าจะแค่โง่ไม่รู้เฉยๆมันแลกตรงไหนอ่ะ นะครับจิ้มดิวิว มันแลกยังไงวะ แป๊บหนึ่งนะ หรือว่า มันเป็นตัวตู้เหรอ แบบเราต้องหาตัวละครจากตู้เหรออ๋อนี่ไง อ๋อเราเอามาสุ่มกาชาอ๋อ เออเว้ยน่าสนใจดีนะครับนะ การันตี limited feature when you draw mythic from this banner อ๋อ ก็คือทุกครั้งที่ คุณได้ตัว mythic เนี่ยจะได้เป็นตัว feature แน่นอนนะมาดูกันหน่อยแล้วกันว่า feature มีอะไรบ้างอ๋อมีอาซึชิเป็นพระเอกนะซึ่งไม่มีใครจำแม่งก็เป็นพระเอกได้นะมี ชูยะนะครับนะผู้ใช้แรงโน้มถ่วงเนาะแล้วก็มีอิสุอิสุคือใครวะ อิสุคือใคร เดี๋ยวมันมีคนตรงกลางด้วยคนตรงกลางนี่คือใครวะ อ๋อไอ้นี่อาคุตากาวะนะผมอ๋ออิสุนี่น่าจะเป็น เคียวกะ แล้วก็อาคุก็น่าเป็นอาคุตากาวะนะโอเคนะครับผมซึ่งก็ เฮ้ยเอาจริงๆผมค่อนข้างที่จะชอบระบบแบบนี้มากกว่านะเพราะรู้สึกว่า มันไม่ต้องฟาร์มเยอะแบบเรามีเพชรไง เรามีเพชรไงอ่ะไหนๆก็ไหนๆแล้วขอยืดเวลาคลิปหน่อย ซื้อเลยดูเพชรผมเด้200,000นะครับนะก็เรียกได้ว่าดองมาประมาณแบบ10 ล้านแผ่นนะเพราะผมไม่ได้แทบไม่ได้สุ่มเลยนะเพราะว่าตัวปัจจุบันมันพอเล่นได้ก็เล่นเล่นไปนะผมนะ ถ่วงคนบ้างอะไรบ้างก็ต้องขออภัยจริงนะผมแปลซื้อเลยนะแม่ เอาให้หมดสต็อกนะครับนะ เอาเลยเอาเลย แล้วการตี mythic ก็คือ กี่รอบนะ โอ้ยชิบหายแล้วแม่งผมไม่น่ากดซื้อรอบเดียวไปเลยวะ <laughs> ต้องมานั่งจิ้มทีละอันอย่างงี้ไอการันตี mythic นี่ก็คือ400รอบเหมือนเดิมอะถ้า400รอบเหมือนเดิมนี่อัปเดตนี้แม่งโคตรง่ายนะ <laughs> สำหรับคนมีเพชรเยอะแบบผมอะคือแบบเอาเพชรไปถลุงอะก็คือจบนะครับนะแล้วตัวก็น่าจะโกงด้วยนะผมน่าจะเก่งระดับหนึ่งนะ น่าจะ meta นะขอ meta สักตัวหนึ่งในนี้ก็พอนะโอเคเรามีทั้งหมด252 ใบนะครับผม rate drop mythic อยู่ที่ 1% นะถือว่าเยอะกว่าตู้ธรรมดา 2 เท่าน้องก็หวังว่าจะได้นะครับผมสักตัวหนึ่งนะเพราะเรามีถึง 252 ใบเลยนั่นเองนะโอเคมานะมาเริ่มกันเลยนะโอ้ยเป็นในนี้ด้วยว่ะเป็นแบบดาวแบบนี้นะผมดาวแบบ สีฟ้าเนาะโอเคมาก็จะไปกันแบบไวๆนิดนึงนะครับผมโอเคป่ะ ก็เดี๋ยวผมทำการ fast forward จนกว่าผมจะได้ ตัว mythic เลยละกันนะครับนะโอเคป่ะ fast forward กันเลยนะครับผม อ่ะ จะไม่ได้ทันได้ fast forward เลยได้แล้วนะ <laughs> เอ๊ะ อ๋อ เอ๊ะ ไม่ดิ แป๊บนึง ผมว่าผมง่าว โทษนะครับนะ อย่างนี้นี่ก็อาจจะไม่ได้ง่ายขนาดนั้นนะผมเพราะว่าผมนึกว่ามันใช้ ผมไม่รู้นะว่าสมองผมมันโง่มันอะไรมัน error อะไรนะแต่ว่าตอนแรกผมนึกว่าอะไรวะผมนึกว่าแม่งกดรอบเดียวเว้ยแล้วใช้แค่อันเดียว ไม่แต่มันกดรอบละ10เท่ากับว่าถ้าเกิดผมกด10รอบมันจะใช้100โอเคโอเคค่อนข้างที่จะแฟร์ไปแค่ผมก็ว่าอยู่ไม่งั้นคนเพชรเยอะมันก็ง่ายเกินมาก็โอเคนะมันไม่เป็นไรถือว่าเราได้ชูยะมาแล้วนะมันถือว่าดวงดีมากนะมัน rate drop แค่ 1% เองแต่เรากด20รอบก็ได้นะ นะผมซึ่งก็อ๋อการตีไม่ติดอยู่ที่100รอบนะผมแต่ทำไมตาถั่วได้อย่างงี้วะ <laughs> มันก็มีเขียนอยู่ตัวบักเออยู่ตรงนี้นะนะผม100รอบก็ตรงกับ rate มันเป๊ะแหละนะผมที่ 1% เนาะกด100รอบมันก็ 100% พอดีนะครับผม ก็ค่าเดียวตรงกับ rate มันนะ โอเคนะมาไหนขอดูชูยะหน่อยว่าอีโวยังไงนะครับนะถ้าเกิดใช้ใบนั้นอีโวอีกนี่ หวานเจี๊ยบนะซึ่งก็น่าจะใช่ด้วยนะ น่าจะใช่ใช่ไหม แล้วทำไมชูยะเป็นไฟอ่ะ <laughs> ทำไมชูยะเป็นไฟวะมันเป็นแรงโน้มถ่วงไม่ใช่เหรอทำไมไฟวะไม่เกี่ยวอะไรกับไฟนะชูยะเนี่ยมันแรงโน้มถ่วงล้วนๆไม่ใช่ไงวะไหนดูดิ นี่ไงจริงด้วยใช้นี้อีโวเนอะใช้500อันก็ถือว่า ไม่เยอะมากนะคือถ้าเกิดคุณมีเพชรเยอะอ่ะอีเวนต์นี้แม่งโคตรง่ายเลยเว้ยเนี่ย200,000เพชรเนี่ยผมจะถลุงโยกันได้ครบทุกตัวแน่นอนนะครับสำหรับอีเวนต์นี้นะเพราะเป็นเรื่องที่ผมค่อนข้างชอบนะก็โอเคนะครับผมเอาเป็นว่า คลิปนี้ก็จบไปแล้วแล้วกันนะครับนะซึ่งก็โอ้ออกแปลงร่างมาเป็นร่างตอนในนี่นะมาที่ให้ทางพิเศษเข้ากลืนกินนะผมนะ นะผมควบคุมตัวเองไม่ได้นะผมก็โอเคมานะครับนะก็ปิดคลิปเลยแล้วกันนะไม่มีอะไรแล้วนะมาก็ง่ายสรุปอีเวนต์นี้นะครับผมสรุปง่ายๆเลยนะ เปิดมานะผม คุณเนี่ยถ้าคุณอยากได้ตัวใหม่นะคุณก็มาสุ่มในตู้นี้นะครับผมซึ่งวิธีการที่คุณจะหาของมาสุ่มได้เนี่ยมี2วิธีครับวิธีแรกคือไปลง portal ใหม่นะครับผมกับวิธีที่2คือมาซื้อจากดาไซนะมาซื้อได้วันละ250ชิ้นนั่นเองนะครับผมซึ่งราคาค่อนข้างถูกนะก็ตีไป1 multi มันใช้ 1,500 เพชรอ่ะ แล้วผม1 multi ใช้ 1,500 เพชรแต่ว่า rate drop อยู่ที่ 1% ฉะนั้นก็จะไม่ต้องเปลืองเพชรกันขนาดนั้นเนาะถ้าดวงคุณดีเนาะก็โอเคถึงดวงไม่ดีก็มีการันตีที่100 โลนะมาฉะนั้นก็ถ้าเกิดใครมีเพชรสักหลัก 150,000 ขึ้นก็น่าจะได้ง่ายๆแล้วแหละนะผมได้ครบตัวง่ายๆแล้วเนาะก็โอเคว่าคลิปนี้ผมไปละสวัสดีครับ